쓰레기인 줄 알았어.
เกาหลี มาเที่ยวเมืองไทยไม่เคยเห็นนะพระเอกนางเอกของเรา นอนให้ถ่ายรูปสบายใจ สัตว์พวกนี้อยู่เขตร้อน
게 올라올 것 같은데 안 올라오네.
เนาะถ้าถ้าเกิดไปอยู่เกาหลีคงไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เพราะหน้าประเทศเขาว่าประเทศเกาหลีไม่น่าจะมี
언니
อืม เอาอยากออกกำลังกายกับเขาละ <laughs> ชาวเกาหลีก็อยากออกกำลังกายกับฝรั่งนะ ชาวเกาหลีหรือเปล่า ไม่เคยเห็น
みんな行くじゃん、結局。
<laughs> ชาวเกาหลี สวัสดีครับเราอยู่ที่สวนลุมพินีนะ ตามหาน้อง พระเอกนางเอกเหมือนเดิม มาดูกฎเกณฑ์ฮะ นี่ฮะกฎระเบียบเนาะทางสวน ห้ามให้อาหารนกอีกา นกพิราบด้วยนะ ห้ามให้อาหารนกพิราบ เนื่องจากเป็นพาหะนำโรค เยื่อหุ้มสมองอักเสบและระบบทางเดินหายใจนะครับผม อ่า ห้ามเข้าใกล้ตัวเงินตัวทอง สัตว์นี้เป็นสัตว์อันตราย หากถูกกัดทางสวนลุมจะไม่รับผิดชอบนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ ห้ามบินโดรนด้วย ห้ามดื่มสุราไป เราไปดู เริ่มติดป้ายเยอะแล้วนะครับ ที่นี่ ออกมา <laughs> ออกมาวิ่งเลยนะ ตัวเล็กฮะ ฝรั่งยิ้มเลย ออกมาแล้ว ตรงนี้เขารดน้ำต้นไม้อยู่นะ เออ รดน้ำหญ้า น้องออกมาเดินแล้ว นักท่องเที่ยวน้อย เพราะว่าผมมาแต่เช้าเนาะ ก็คือ วันนี้เป็น อ่า วันที่อะไร ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ เป็นวันศุกร์นะครับผม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พอดี มาที่ธนาคารสแตนดาร์ดนะ สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ที่สวนลุมพินี ก็เลยได้มีโอกาสได้แวะมาหา มาดูน้องๆนะฮะ พระเอกนางเอกของเรา นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะ ถ้าอยากให้เห็นนักท่องเที่ยวเยอะๆ ต้องมาตอน ช่วงบ่ายๆ โอ้โห จะมุดเข้าไปกินอะไรอ่ะ ฮะ หาอะไรกินอยู่นะฮะ เขาก็จะหากินตามภาษาของเขา บ่าวลาวก็จะ มาถ่ายตามภาษาบ่าวลาว ว้าว นอนสบายใจเลย นอนสบายใจเลย ทำอะไรครับ หานักท่องเที่ยวไม่เจอหรือไง หรือนอนรอนักท่องเที่ยวนะครับผม ฝรั่งเขาก็ทำกิจกรรมของเขา โยคะนะฮะ บางคนเขาก็ชอบออกกำลังแบบ เป็นออกกำลังกาย ทำให้จิตใจสงบนะฮะ เล่นโยคะมั่ง ก็นั่งสมาธิมั่งแล้ว แล้วแต่นะฮะ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ของชาวต่างชาติเนาะ การฝึกสมาธิ แบบชาวพุทธเหมือนพวกเรานะ ฝรั่งชอบสมาธิ แต่บ่าวลาวไม่มีสมาธิ บ่าวลาวนั่งกับเขาไม่ได้หรอก ตาเอ๋โอ้โห วันนี้นอนรอนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหรือไง ทำอะไรกันอ่ะ นอนเล่นเหรอ นอนเล่นเหรอ ได้ยินเสียงเราด้วยหันมามอง เนี่ย ไม่หนาวแล้วขึ้นมา ขึ้นมาอาบแดดเร็ว วันนี้ครึ้มๆหน่อยนะครับ นอนสบายใจ โอ้โห ตัวใหญ่นู่น รอนักท่องเที่ยวมา นะฮะ เขาแบบทำ เหมือนการออกกำลังกาย เหมือนทำการ เหมือนเป็น โยคะอะไรประมาณนี้เนาะ ฝรั่งต่างชาติ นอนสบายใจเลย ตัวใหญ่มาก โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นอนในน้ำก็หลับได้ ดู นอนในน้ำก็หลับได้ เมื่อกี้หลับตาอยู่ <laughs> โอ้โห พุงป่องเลย อ้วนเกิน อิ่ม มีตัวอ้วนๆ นอนในน้ำก็นอนได้ครับ เพิ่งเห็นนอนในน้ำหลับสบาย โอ้โห ดูท่านอนครับ ท่านอนแบบสบายใจ หืม ดู โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห อ้วนมากอะตัวเนี้ย อะไรอยู่ในท้องอะโอ้โห กินปลาหรืออะไร สงสัยได้ปลาตัวใหญ่มั้งเนี่ย ท้องใหญ่มาก อ้วนเกิน กินเยอะเกิน ดู โห อิ่มไปเป็นอาทิตย์แน่เลยเนี่ย อ้วนขนาดนี้นะ โอ้โห อะไรนักหนาเนี่ย จะกินอะไรก่อน กินเป็นอาทิตย์เลยเหรอ เอาไว้ตุนไปเป็นอาทิตย์ ชอบตุนไว้เป็นอาทิตย์ อ้วนมาก นู่นอีกสองตัว ฝรั่งเขาก็เดินดู เขาก็ชอบเดินถ่ายรูปนะฝรั่งก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับ เดินรอบสวนถ่าย ก็เหมือนบ่าวลาวเดินมาเจอก็ถ่ายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นอนสบายใจ <laughs> เนี่ยครับ ชาวต่างชาติก็ถ่ายรูป เขาเดินดูสวน ที่เมืองไทยเขาก็มีความสุขแล้ว ชาวฝรั่งไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ ถึงว่า ทำให้ ชาวต่างชาติชื่นชอบ หลงรักเมืองไทย เห็นไหมชาวฝรั่งต่างชาติ เขายังมาออกกำลังกายแบบ คล้ายๆ เหมือนมีอาจารย์สอนการออกกำลังกายเนาะ โอ้โห สุดยอดครับ นี่แหละครับเมืองไทย เนาะ พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย นักท่องเที่ยว น่าจะเจอพระเอกนางเอกนะฮะ นั่น โผล่จากน้ำไหมนักท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้ว
그러니까 그런가 봐. 갖고 오는 거야? 이리 와. 나 내가 볼 것 같다 그랬지. 떨어뜨렸어.
ชาวเกาหลี เกาหลีเขาก็ไม่เคยเห็น
저기도 와, 저기도 있어. 쓰레기인 줄 알았어.
เกาหลี มาเที่ยวเมืองไทยไม่เคยเห็นนะพระเอกนางเอกของเรา นอนให้ถ่ายรูปสบายใจ สัตว์พวกนี้อยู่เขตร้อน
왜 올라올 것 같은데 안 올라오는?
เนาะถ้าถ้าเกิดไปอยู่เกาหลีคงไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เพราะหน้าประเทศเขาว่าประเทศเกาหลีไม่น่าจะมี
언니, 저기 봐, 저기 헤어스타일 저기 봐. 어, 쟤 헤어스타일. 쟤 두 마리잖아. 저 앞에 하나.
อืม เอาอยากออกกำลังกายกับเขาละ <laughs> ชาวเกาหลีก็อยากออกกำลังกายกับฝรั่งนะ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ประมาณ ไม่เช้าหรอก สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่า เหมือนครึมๆอยู่เลย เหมือนฝนจะตกครับ วันนี้ บรรยากาศก็ดีนะ โอเค ไป ตามหานักท่องเที่ยว และก็พระเอกนางเอกต่อครับผม เริ่มติดป้ายเยอะแล้วนะครับ ประกาศ ตั้งแต่ผมมาถ่ายวันนั้นนะ ที่ ตอนนั้นยังไม่เยอะ ผมถ่าย ว่าแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มติดเยอะแล้วนะครับ เอ๊ะ อะไรอยู่ตรงรากมะพร้าว เอ๊ะ เหมือนนั่งสมาธิเลย เหมือนนั่งสมาธิเลย โอ้โห นอนสบายเลย ว้าว ให้ฝรั่งถ่ายรูป ฝรั่งชื่นชอบ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มี เจ้าตัวนี้ชอบมานอนอยู่ในป่า ตัวใหญ่มากนะ ปกติเขาจะมานอนตรงนี้ แต่วันนี้ไม่ยังไม่ขึ้นมา ดูน้องลอยน้ำนะ ฝรั่งต่างชาติยืนดู น้องลอยน้ำไปนู่นแล้ว อ๋อมีปลาเยอะด้วย นี่ฝรั่งก็พาครอบครัวมานั่งเล่นนะฮะ นั่งชมบรรยากาศสวนลุม เจ้าตัวเล็กก็โผล่หัวขึ้นมา นี่รุ่นลูกกันนะครับ เล็กนิดเดียวเท่าแขน เล็ก ตัวเล็กสีสวยมากนะ ตัวเล็กนิดเดียวเองน่ารักมากครับ โอ้โห ให้น้ำแบบเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับ นักท่องเที่ยวเดินไม่ได้เลย นี่เต็มหมดเลย มาชมนี่ฮะ ชาวเกาหลีหรือเปล่า ไม่เคยเห็น
寝るじゃん。
すごい格好。
あの両手ぐちゃってなってるから。ああいうなんか浮き輪みたいに売ってなかったっけ？
また、
みんな行くじゃん、結局。みんな行かないし。
別に行くよ。
<laughs> ชาวเกาหลี
やだ。あの色。
ปกติเขาจะขึ้นมาเยอะนะ
っていうか多分
วันนี้ไม่เห็นมาโชว์ให้นักท่องเที่ยวเลย ได้ถ่ายรูป ชาวเกาหลีนะ
てか、いいとこ見せてくれたな、こいつ。
โอ้คงสงสัยครับเพราะว่าที่เกาหลีคงไม่มีอย่างนี้นะ เป็น signature เลยแหละ
可愛いんだけど、何あれ。もうなんかそのやっぱゆるキャラ的な感じがしてきたよね。なんていうのかな、そのタレパンダ。もうに歩ぐらい近づけるんじゃない。だからもうジンさんがどう動いても微動だにせん。怖い。でかい。ジンさんでかいから怖いんだ。でもあんま動きたくないからちょこっとだけ動いてすぐに戻った。
自分の身長度が高い。
僕も多分でかい
やばい、あの、俺警戒されてる気がする。
さすがにジンさん大きいから怖い。
でかいイメージだ。
いやでも可愛い。リンさんがひゃくしてるから。
Ja, deswegen ich da hier. Aber die schon woanders. Aber deren Hals kann ich glaube ich Gras drauf. Das darf ich mir überlegen. Die Krallen sind eher mein Problem, die werden weh tun. Du filmst das gleich, wie er mir beißt. Wenn man eigentlich verbinden,
นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ลอยสบายใจ ตัวเล็ก ตัวเล็กเริ่มเยอะนะ ออกลูกมาเยอะแล้วฮะ ตรงเรือนะครับตรงนี้ ลอยน้ำเล่น ชาติชี้ใหญ่เลย
Kumuduang tumakan.
ลอยไปแล้วนู่น วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ไม่ทำให้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาเขา ฉีดน้ำต้นไม้ แถวนี้ก็จะเปื้อนน้ำนะ แล้วตัวเงินตัวทองเขาไม่ค่อยได้ขึ้นมา แล้วเขาแบบ เนี่ยฮะเต็มไปหมด ก็เลยนักท่องเที่ยวก็ เดินลำบากด้วย <laughs> ต้องรอให้เขาแบบ มาถูกช่วงถูกเวลาเนาะมาต้องต้องมาช่วงบ่าย พอดีเขารดน้ำต้นไม้อะไรเสร็จประมาณนี้ น้องๆก็จะ ขึ้นมานะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน โอเคนะฮะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม